ของโปรด น้องชอบกินส้มมากมาก อร่อยไหมอร่อยไหมลูกส้มอ่ะ สามลูกไปแล้วเนี่ย อิ่มยังอ่ะ เอาอีกไหมเนี่ย เอาไหม เอาอีกไหมเนี่ย <laughs> สี่ลูกแล้วนะ จะเอาอีกอะเอาป่ะ เอาไหมลูก สี่ลูกแล้วนะ สี่ลูกก็กินนะ กินไหม กินไหมลูก หน้ามึน หน้าเฉย ใครวะ ใครหน้ามึนวะ ใครหน้ามึนวะ สี่ลูกแล้วนะ ลูกที่สี่แล้วนะ พอแล้วนะ ขี้แตก เดี๋ยวขี้แตก ค่อยๆกิน โอ้โห ง่ำเอา ง่ำเอาเลย ค่อยๆกินลูก ง่ำเอา ง่ำเอาเลย พอแล้วนะ พอแล้วลูก สี่ลูกแล้ว สี่ลูกแล้ว พอแล้ว ดูดูสิมันแต่อะไรเต็มเลยนะ ไปติดหูติดหัวมาเนี่ย มุดอะไรมาเนี่ย อือหือ มุดอะไรมา ไอ้ป่ะ ไอ้ป่ะ หวัดดีก่อน เอาแม่หวัดดีก่อน หวัดดีแม่ก่อน ถ้าจะกินหวัดดีก่อนลูก หวัดดี เร็วๆ หวัดดีสวยๆ เร็วๆ หวัดดีเนี่ย เร็ว ลุก หวัดดี เอาอีกไหม เอาเนี่ย เอาไหมเนี่ย เอาไหม อ่ะ ถ้าเอาหวัดดีก่อน เอาไหม หวัดดีก่อน เร็วๆ หวัดดีแม่ก่อน หวัดดี หวัดดีเนี่ย เนี่ย เนี่ย เร็วๆ เร็วๆ เร็ว หวัดดี ลูกขา <laughs> ข้างนี้ ข้างนี้เก่ง ลูกเก่งข้างนี้ ลูกขาหวัดดีเร็ว ครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับลูก ชอบจะกัดแต่พืชเลย เอาหวัดดีครับก่อน อย่า ไม่เอาลูก ชอบจะกัด หวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีก่อน หวัดดีแม่เร็ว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  กินไหมเนี่ย กินหวัดดีแม่ก่อน เร็วเร็วเร็ว ครับ ไม่เอาแม่เดี๋ยวแม่แกะให้ ห้าลูกแล้วนะลูกที่ห้าแล้วนะเนี่ย ขี้แตกแหละ ขี้แตกหนูชอบกินเหรอลูก ชอบกิน ชอบกินส้มเหรอ ชอบกินส้ม อืมกินทีละอันดิ อะไรกัดอะไรกัด วันตอม โอ้ย ถ้าให้กินเป็นโลก็หมดโลแล้วมั้งเนี่ย หืมดูดิเนี่ยเปลือกส้มเนี่ย เป็นกองกองเลย กินมากได้เปล่าไม่รู้เนี่ย หืม แม่ก็ไม่รู้ว่ากินได้เยอะเปล่า ส้มอ่ะ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นหมามันกินส้มมา ใช่ไหม ใช่ไหม เออ ไม่เคยเห็นมันกินส้มมา แมงวันตอม อืม อืม พอแล้วลูกหกลูกแล้ว ดูเปลือกสิเนี่ยคนเดียวเนี่ย คนเดียวเนี่ยมันกินคนเดียวเนี่ย กินคนเดียวเนี่ยนอนได้ยังหลับยัง ง่วงยังลูกง่วงยัง หืม ง่วงยัง ไอ้ถังทองง่วงยังลูกง่วงยังอ่ะนอนเข่ง เข่ง นอนเลยนอนเลยหลับเลยลูกกินอิ่มแล้วพอ เดี๋ยวบีบจะชมเลย <laughs> นี่ครับมาดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นอนดิ นอนนั่นแหละมันชอบกอดแต่ฟันคมน่ะ ชอบไปยอนดูฟันดิดูฟันดิ ดูฟันดิเนี่ยเนี่ยอืมอืมตีนดูด้วยน่ะ ตัวใหญ่เลยเนี่ยดูตีนน่ะ สามเดือนเองเนี่ยดูสิน่ะตีนนั่นน่ะ โอ้โหเป็นเสือเลย เสือนอนกินเนี่ยหมอ ใช่ไหม ดูตีนดิน่ะจะเท่าฝ่ามือแม่แล้วเนี่ย ตีนใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยเนี่ย โอ้เบ้อเร่อเท่อเลย ชอบนอนแบบนี้ อาจารย์ ชอบนอนแบบนี้เหรอ ชอบนอนแบบนี้ชื่อ ชอบกัดว่ะ ไม่อยากเล่นด้วยละ เจ็บฟันก็คม นอนได้ ฟันก็คมเนี่ย นอนลูกนอนเถอะนอนเถอะนอนเถอะ มีคนมีคน ปัดคมไม่เอาไม่เล่น สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อถังทองครับบอกสิลูก ผมชื่อถังทองครับ ผมขี้ดื้อ ผมชอบกัดเนี่ยดูหน้าที่ไอ้หน้าย่นน่ะ เจ้าอีกอ่ะ จมูกดันดันดันนะอยากจะกินอีกอ่ะดูที่น่ะดูที่น่ะ โอ้โหให้กินเป็นโลก็หมดโล รู้จะชอบอะไรนักหนาเลยส้มเนี่ย ขี้แตกละมันขี้แตกละอ้าว ดูสิเนี่ยดูความชอบของมันที่เนี่ย อืมอืมงับเอางับเอาเลย อืมพอยังอ่ะ พอแล้วลูกเนี่ยโหเปลือกเป็นกองเลยคนเดียวเนี่ย หืม เปลือกเป็นกองเลยคนเดียวอ่ะพอแล้วลูก อย่าไปกินเปลือกนั้นอ่ะ พอยัง ยังไม่พออีกอ่ะ พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งลูกพอแล้วมั้งดูปากที่น่ะดูน้ำลายที่น่ะ พอแล้วมั้งน่ะ พอแล้วมั้งลูก มันขี้ดื้อเนี่ยมันขี้ดื้อเนี่ยนอนหลับเลย นอนหลับสินอนหลับสิ ไม่เกาไม่เกาหลับนะหลับนะ หลับนะลูก แม่เกาหูแม่เกาหูแม่เกาหู คันหูคันหูคันหูนอนนะ มานอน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 เก่ง มาพอดีอ้าวอ้าวดูทำดูทำชอบกัน นี่ไง อันนี้แน่ชอบกัดเหรอ <laughs> ไม่เอาไม่เล่นเจ็บ ฟันน่ะคมเนี่ยฟันน่ะ น่ะฟันคม ฟันคม แล้วก็กินใหม่พอแล้วลูก พอแล้ว หกเจ็ดลูกแล้ว คนเดียวอะ จะกินอะไรนักหนาเนี่ย อืม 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 อยากกัด อยากกัดดิ ดื้อนะ ตาตีให้ โอ้ที่ไหนอันนี้มันติดหลังทีเนี่ย ลูกอีเหนียวมาจากไหนนั่นน่ะฮะ ไปเล่นอีเหนียวมาจากไหนลูก เล่นเหนียวมาจากไหนดูนอน มาตีตีตีมานี่แน่ อติ นี่แน่ อืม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  อืมดูตีนดิ ดูตีนเนี่ย ตีนเบลอเทอเลยเนี่ย ใครมันขี้ดื้ออ่ะ กัดตัวเองอ่ะ อ่ะ ดูฟันดิ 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 ไม่เอา ชอบกัด เจ็บ ขี้ดื้อหน่อยขี้ดื้อหน่อยขี้ดื้อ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 หน่อย ขี้ดื้อหน่อย ฮะ จะตีให้เนี่ยดื้อตบ แม่งเนี่ย เห็นไม้ไหมเห็นไม้ไหมไม่เห็นไม้ไหมเนี่ยแม่เอาไม้ไว้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม กลัวไหมไม้อะกลัวไหม อยากกัดเจ ฟันมันคม นี่ นี่ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ เอาดีดิสวัสดีเร็วสวัสดีก่อน ครับอ่ะข้างนู้นหน่อยข้างนู้นนะครับมาเอาใหม่มาครับไม่เอาไม่กัดครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนไม่เอาเนี่ยเห็นไม้ไหม เห็นไม้ไหมสวัสดีครับก่อนครับแม่ก่อน ครับเร็วๆสวัสดีครับก่อน ครับครับ ตอนแรกมีสองตัวตอนนี้เหลือตัวเดียว ก็ต้องเป็นเพื่อนเล่นกับ ไอ้เจ้าถังทอง ไอ้ถังเงินมันไปแล้ว เหลือถังทองตัวเดียว เหงาเนี่ย เอาไปทิ้งเลยกินหมดอ่ะคนเดียวอ่ะเอาไปทิ้งเลยเปลือกส้มน่ะไป เก็บไปทิ้ง